โห ฉันเนี่ยเกิดมาชดใช้กรรม เกิดมาไม่มีบุญไม่มีวาสนาอะไรเลย โอ้หยุดเลยนะ หยุดการใช้ความเชื่อแบบนี้ การที่เราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นั้นสุดแสนดีประเสริฐแค่ไหน เรายังมีแขนมีขาหูตาที่เราจะต้องพัฒนา เราจะต้องเกิดมาเพื่อมาใช้กรรมดี เกิดมาเพื่อมาพัฒนาตัวเองอย่าท้อถอย เอาจิตของเรานั้นสร้างแต่สิ่งดีๆไว้ การที่เราเชื่อว่าเกิดมาเพื่อมาชดใช้กรรมมาเงินหายากลำบากนู่นนี่นั่น มันเป็นความเชื่อและใส่ความเชื่อในเรื่องของกรรมนั้นผิดไปอย่างมากๆ การที่เราเกิดมาต้องขอบคุณที่เรามีแขนมีขามีหูตาจมูกที่มาเกิดมาแล้วมีชีวิตเป็นมนุษย์เพื่อมาพัฒนาส่งต่อกรรมดี สร้างกรรมดีทำไมไม่เชื่อว่าเราเกิดมาแล้วเรามาสร้างสิ่งดีงามได้ เรามีหูตาเราสามารถที่จะพัฒนาได้ เรามีแขนมีขามีสมองเราสามารถที่พัฒนาและสร้างเงินสร้างทองสร้างบุญวาสนาให้กับตัวเราเองได้ เชื่อใหม่แล้วชีวิตใหม่ของเราจะมีนะคะ กรรมดีสร้างได้ในทุกวัน ลองเชื่อใหม่ทำใหม่คิดใหม่แล้วก็กรรมดีจะส่งสนองต่อสิ่งดีๆให้เราเองนะคะ แม่อรขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่สร้างกรรมดีกรรมใหม่กันนะคะ